ต้นสังกัดคิมซูฮยอนรุกหนักค่ะ ประกาศต้องการพบแม่คิมแซรน เคลียร์ใจปมดราม่าค่ะ ต้นสังกัดของนักแสดงหนุ่มคิมซูฮยอนวัย 37 ปีอย่าง GoldMedalist นะคะได้ออกแถลงการโต้แย้งข้อกล่าวหาของกาโรเซโอ พร้อมยืนยันค่ะว่าคิมซูฮยอนเคยเดทกับคิมแซรนจริง แต่ก็เป็นช่วงวัยที่เธอเนี่ยเป็นผู้ใหญ่แล้ว โดย GoldMedalist นะคะได้เผยแพร่แถลงการชุดหนึ่งในวันที่ 14 มีนาคม ตามเวลาเกาหลีใต้ค่ะ ซึ่งเดิมทีนะคะต้นสังกัดจะมีแผนออกแถลงการในสัปดาห์หน้า แต่เนื่องจากข้อกล่าวหาที่เกิดขึ้นบน YouTube ของกาโรเซโอทำให้พวกเขาตัดสินใจออกมาให้ข้อมูลก่อนค่ะ โดยในแถลงการฉบับแรกนะคะ GoldMedalist ได้กล่าวถึงผลกระทบที่เกิดขึ้นกับสุขภาพจิตของคิมซูฮยอนจากข้อกล่าวหาดังกล่าว แล้วก็ได้แจ้งรายละเอียดอย่างเป็นสรุปเป็นประเด็นต่างๆ ดังนี้ค่ะ 1. นะคะคือคิมแซรนกับคิมซูฮยอนเคยคบกันจริง 2. แต่เคยคบกันในช่วงปี 2019 ถึง 2020 ซึ่งคิมแซรนเนี่ยบรรลุนิติภาวะแล้ว 3. ค่ะเสื้อตัวที่คิมแซรนสวมใส่ในภาพที่ถูกปล่อยออกมา ระบุว่าเสื้อตัวนั้นเนี่ยเป็นสินค้า limited ปล่อยออกมาปี 2019 ดังนั้นภาพนั้นต้องถ่ายตอนปี 2019 ซึ่งคิมแซรนเนี่ยบรรลุนิติภาวะแล้ว 4. ค่ะจดหมายรักและก็ภาพถ่ายช่วงที่คิมซูฮยอนรับราชการนั้นเนี่ยเป็นแค่จดหมายเขียนเล่าสารทุกข์สุขดิบทั่วไป ตอนนั้นเนี่ยยังไม่ได้คบกัน แล้วข้อความในจดหมายว่าผมคิดถึงคุณนะไม่ได้เขียนถึงคนรัก แต่เขียนถึงบอกว่าคิดถึงเพื่อนหรือว่าคิดถึงคนรู้จักเท่านั้นเอง 5 นะคะ ข้อกล่าวหาที่ว่าคิมซูฮยอนเพิกเฉยต่อปัญหาทางการเงินของคิมแซรนนั้นไม่เป็นความจริง เรื่องหนี้สินเป็นปัญหาระหว่างคิมแซรนกับทาง GoldMedalist ซึ่งคิมซูฮยอนเป็นผู้ก่อตั้งและก็ผู้ถือหุ้นเท่านั้นค่ะ 6 ค่ะ ตอนที่คิมซูฮยอนได้รับข้อความจากคิมแซรนขอให้ผ่อนปลนหนี้ทางค่าย GoldMedalist ค่ะ เป็นผู้ห้ามเขาไม่ให้ตอบข้อความกลับไปเอง ทาง GoldMedalist นะยังมีระบุข้อความอีกว่า ข้อมูลที่ทางกาโรเซโอออกมาแฉนั้นเป็นเท็จ เช่นรูปภาพ แต่ถูกเอามาบิดเบือนบริบทแล้วก็ข้อเท็จจริงเพื่อเรียกร้องความสนใจ และทางค่ายจะไม่ทนกับการเอาเรื่องนี้มาสร้างความเสื่อมเสียให้กับคิมซูฮยอน เพราะว่าเป็นเรื่องไม่สมควรที่จะเอาเรื่องชีวิตส่วนตัวของคนดัง มาแฉโดยที่เจ้าตัวเนี่ยไม่ได้ให้ความยินยอม และทางค่ายก็จะดำเนินคดีกับกาโรเซโอจนถึงที่สุดค่ะ ส่วนแถลงการอย่างเป็นทางการครั้งใหญ่ที่ทางค่ายบอกว่าจะมีจัดขึ้นในช่วงสัปดาห์หน้านะคะ ยังคงมีตามเดิม แล้วก็ล่าสุดเนี่ยคือมีข่าวออกมาด้วยว่าค่าย GoldMedalist ของคิมซูฮยอนเนี่ยออกมาแถลงว่าต้องการพบแม่ของคิมแซรนเพื่ออธิบายเรื่องที่เกิดขึ้นให้เข้าใจตรงกัน เชิญแม่มาที่ออฟฟิศนะคะ โดยแถลงการฉบับเต็มค่ายเหรียญทองเนี่ยได้เรียกร้องให้ทางกาโรเซโอค่ะ ยุติการเผยแพร่เรื่องราวส่วนตัวโดยไม่เลือกหน้าเกี่ยวกับคิมแซรนผู้ล่วงลับ โดยมีข้อความนะคะบอกว่าสวัสดีนี่คือ GoldMedalist ค่ะ เรากำลังแบ่งปันคำชี้แจงของเราเกี่ยวกับรายงานที่ออกอากาศเมื่อวันที่ 14 มีนาคมโดยช่องกาโรเซโอ ต่อไปนี้จะเรียกว่ากาเซยอนนะคะ โดยภาพที่กาเซยอนเปิดเผยนั้นถ่ายเมื่อวันที่ 14 ธันวาคมปี 2019 ไม่มีเหตุผลอันสมควรที่จะเปิดเผยภาพส่วนตัวที่มีชีวิตส่วนตัวของคิมซูฮยอนและผู้เสียชีวิตอย่างไม่เลือกหน้า เราขอให้คุณหยุดเผยแพร่ข้อมูลส่วนบุคคล เราได้เห็นคำพูดของแม่ของคิมแซรนระหว่างการออกอากาศด้วย เราตระหนักดีว่าไม่มีคำพูดใดที่จะสามารถปลอบโยนแม่ที่ต้องทนทุกข์กับความเจ็บปวดที่ไม่อาจจินตนาการได้จากการสูญเสียลูกไปอย่างแท้จริง เราขอแสดงความเสียใจอย่างสุดซึ้งและแสดงความเสียใจต่อความเจ็บปวดที่คิมแซรนต้องเผชิญ นอกจากนี้เรายังเห็นอกเห็นใจอย่างเต็มที่กับความกังวลที่แม่ของคิมแซรนแสดงออกมาเกี่ยวกับวิธีการจัดการรายงานบางฉบับ ดังที่เราได้ระบุไว้ก่อนหน้านี้ คิมซูฮยอนยังได้รับความเสียหายจากการรายงานของกาเซยอนอีกด้วย แต่ว่าอย่างไรก็ตาม มีคำกล่าวอ้างบางประการที่แม่ของคิมแซรนกล่าว ซึ่งแตกต่างไปจากความเข้าใจของเราเกี่ยวกับสถานการณ์นี้ เราเชื่อว่าอาจมีข้อมูลบางอย่างที่เราไม่ทราบมาก่อน การถกเถียงเรื่องนี้ต่อสาธารณะจะไม่เหมาะสมโดยเฉพาะอย่างยิ่งเมื่อพิจารณาถึงความพยายามของเธอที่จะคืนเกียรติให้กับลูกสาวของเธอ เราต้องการพบกับเธอโดยตรงและให้คำอธิบายโดยละเอียดหากเธอยินดี เราขอให้เธอติดต่อสำนักงาน GoldMedalist ได้ตลอดเวลา ซึ่งเรื่องนี้ทางเพจ Drama Addict เองค่ะก็ได้โพสต์เอาไว้เช่นเดียวกัน ชาวเน็ตที่ใส่ใจเรื่องนี้อย่างใกล้ชิดนะคะต่างเข้ามาแสดงความคิดเห็นกันอย่างกว้างขวาง อย่างเพจปั่นเองคุณผู้ชมเข้ามาแสดงความคิดเห็นว่าที่ค่ายทำแบบนี้เป็นเพราะว่าแท้จริงแล้วเนี่ยต้องการช่วยพ่อหนุ่มเปโต บางก็บอกว่าแม่อย่าไปยอมนะ และก็คิดเห็นนะคะว่าแผนการนี้ของค่ายเนี่ยเป็นแผนปิดประตูตีแมวหรือเปล่า เพราะว่าเป็นการเรียกแม่เข้ามาในถิ่นของตัวเอง และท้ายที่สุดนี้ค่ะมีชาวเน็ตแสดงความคิดเห็นถึงฝ่ายนักแสดงสาวผู้ล่วงลับด้วยบอกว่าคบเด็กว่าแย่แล้ว บีบผู้หญิงให้ไม่เหลือทางออกคือแย่กว่าค่ะ